ช่วงหอกระจายข่าวข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหอกระจายข่าววันนี้จะมาชวนคนโสดทั้งหลายก้าวลงมาจากคานทองด้วยวิธีการจีบหนุ่มโสดแบบน่ารักน่ารักกับมิวสิกวิดีโอเพลงคนโสดโปรดทราบเพลงใหม่ล่าสุดจากศิลปินสาวร็อกอารมณ์ดีมีเสน่ห์ที่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะยิ้ม อาร์ สยามซึ่งเพลงนี้แนะนำให้คนโสดทั้งหลายพูดแบบตรงๆตามสไตล์สาวยุคใหม่ไปเลยอยากบอกให้หนุ่มๆทั้งหลายได้ทราบสถานะว่าเรายังโสดอยู่นะและถ้าเธอก็ยังไร้คู่มาเป็นแฟนกันไหมล่ะหรือจะส่งเพลงนี้ไปให้คนที่แอบชอบอยู่ก็ได้นะคะเพราะเพลงสนุกจังหวะดนตรีโจ๊ะมากเนื้อหาพูดตรงๆขนาดนี้ถ้าไม่รู้ตัวว่าโดนจีบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมแฟนเพลงแฟนคลับของยิ้ม อาร์ สยามสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงคนโสดโปรดทราบได้ทางช่องสบายดีทีวีนะคะ
สวัสดีค่ะ ยิ้ม อาร์ สยามค่ะ ตอนนี้นะคะยิ้มก็มีมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่มาฝากแฟนๆแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าคนโสดโปรดทราบจ้า สำหรับเนื้อหาในเพลงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพียงแค่บอกว่าอยากจะบอกคนโสดไปว่าฉันโสดนะ แล้วก็ช่วยหาคนโสดโสดโสดจริงๆเนี่ยมาช่วยรับลงจากคานหน่อยจะได้เลิกโสดเป็นเพื่อนกัน ติดตามมิวสิกวิดีโอของยิ้มได้ที่สบายดีทีวี YouTube อาร์สยามมิวสิกค่ะ
คนโสดโปรดทราบช่วยมารับช่วยมารับช่วยมารับลงไปจากคาน หัวใจตกงานสดมานานอยู่บนคานได้แต่ฝันก็มันไม่มี คนโสดโปรดทราบช่วยมารับช่วยมารับช่วยมารับไปรักสักที หัวใจดวงนี้
วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ตั้งใจจะยกให้เธอ